สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ วันนี้ผมจะมาต้มน้ำปลาร้า ปลาร้าซื้อขวดก็แพงมากนะครับ <laughs> ตำได้4ครั้ง 4-5 ครั้ง นี่มีปลาร้านะปลาร้า เป็นปลาร้าทางบ้านทำเองนะครับ ก็มีนะฮะ ใบกระถินนะครับ ใส่ทั้งก้านทั้งใบมันเลยอย่างเงี้ยเลย สีสันจะได้สวยครับ น้ำปลานะครับตาหน่อไม้ น้ำกระเทียมดองนะครับ ใบผงชูรส แล้วก็ใบหม่อน ใบหม่อนก็มีนะครับ แล้วก็ มีกะปินะครับ น้ำตาลปิ๊บนะครับ น้ำตาลทรายก็ได้เนาะ แล้วก็มีกันและกันนะครับ ใส่เข้าไปด้วยนะ ชูรสนี่เพิ่มเข้าไปอีก ใส่ใบชูรสไม่พอใส่ ผงชูรสไปด้วยครับ ใบชูรส ใบชูรสภาษานั้นเขาเรียกว่าอะไรเนาะแม่
อ๋อคะน้า
คะน้ามาเลย มา ก็ปลาร้าแซ่บๆนัวๆเดี๋ยวมีอะไรอีกเดี๋ยวผมจะบอกนะครับโอ้มีซอส ใส่ซอสด้วยนะครับผมจะใส่ซอสด้วยนะครับ เพิ่มความนัว นัวแน่นอนปลาร้าผม เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ ตั้งหม้อเตาถ่านนะครับ เตาฟืนนะ แล้วก็ นี่ไงปลาร้า เทลงไปเลย เป็นหม้อนะ โอ้โห กลิ่นนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ นี่ครับ โอ้โห หม้อจะพอไหม
นี่ไง
ใส่ไปอีก เยอะแยะเลยครับปลาร้า ต่อไปครับน้ำกระเทียมดองนะครับใส่หมดเลย นี่ น้ำกระเทียมดอง10 บาทนะครับ นะ น้ำปลาตาหน่อไม้2 ขวดครับ ใส่ตาอื่นไม่ได้ครับมันเค็มเกิน โอ้ ผมว่า เต็มเลยเนี่ย ล้นจะล้นไหมเนี่ย เพื่อนๆ ผมเปลี่ยนใส่หม้อใหญ่นะครับเมื่อกี้มันล้นนะครับ มาใส่ผงนัว ผงนัวสัก2 ช้อนนะครับไม่ต้องเยอะนะครับ ซอสฝาเขียวฝาเหลืองก็ได้ครับ6 7 8 9 10 10 ช้อนโต๊ะ กะปิ ครับ2 ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลปี๊บ อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ น้ำตาลทรายก็ได้ ถ้าชิมดูนะครับ ถ้าไม่หวานก็เอามาใส่อีกนะครับ กระถินครับ ใส่ไปเลย ใส่ทั้งก้านทั้งใบนะฮะ ทั้งดอก ต้นคะน้ามาเลย์ คะน้าอินโดอะไรก็ไม่รู้นะ ต้นผงชูรสบ้านผมเรียกนะ แล้วก็ใบหม่อนนะครับ ใส่เข้าไปด้วยนะ นี่ความนัวของเขาครับ กันและกันครับ ใส่ลงไป ถ้ามีอะไรนะ ถ้ามีใบเตยครับ เอามาใส่นะครับ ผมไม่ใส่หรอก แค่นี้แหละ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะใส่ไหม <laughs> เดี๋ยวรอมันเดือดนะครับผม เดือดปุดๆเลยครับ ผมจะใส่น้ำอะไรนะ น้ำกระเทียมดองเพิ่มนะครับ สักขวด เมื่อผมชิมแล้วมันยังเค็มปลาร้าอยู่นะครับ เติมความหวานความนัวเข้าไปอีกนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ น้ำปลาร้าข้นๆเลยนะครับ น้ำข้นๆ น้ำนัวๆ เดี๋ยวเราจะไปกรองกันนะครับ กรองแล้วก็ใส่ขวดเนาะ หวานละมุนครับ กำลังดีนะครับ ปลาร้าหอมๆ ปลาร้าหอมๆ ข้นๆเลยเพื่อนๆ เนื้อปลาร้านะครับ ยังมีอยู่เนาะ นี่ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ ปลาร้านัวปลาร้าอร่อยนะครับ ทำกันได้นะครับ สวัสดีครับผม